แสดงว่าอยู่ดีกินดีร่ำรวยหรือเปล่าถึงทำงานอาชีพนี้ได้นะคะใน 26 ปีนะคะอ่ะพี่ขอแนะนำตัวนะคะนี่คือที่อยู่นะคะที่อยู่ชาติกำเนิดอ่ะให้ไปเร็วๆนะคะให้รู้ว่าพี่เองก็ไม่ได้มีตลาดธรรมชาติที่สวยงามนะคะเป็นลูกภารโรงนะคะหนึ่งในคุณสมบัติที่ติดตัวมาคือเรื่องของความขยันและทำงานทุกอย่างที่ได้เงินหลังจากนั้นค่ะก็ สอบเล่มสุดท้ายของม.รามคำแหงนะคะตกงานอยู่ครึ่งวันก็เข้าไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นปี32ก็เป็นพนักงานประจำร้านถูพื้นแล้วก็ขึ้นเป็นผู้จัดการร้านปีเดียวค่ะได้เป็นผู้จัดการร้านนะคะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมนะคะแล้วก็เป็นผู้จัดการเขตปี36ก็มีน้องนะคะมีน้องก็นะคะแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งการที่เป็นตำแหน่งอบรมแฟรนไชส์ก็ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะทีละ3เดือนทีละ3อาทิตย์นะคะในขณะที่ลูกเรา1ขวบเติบโตเต็มที่ในงานอาชีพนี้นะคะก็คือการดูแลอุดรขอนแก่นของหนองคายหนองบัวลำพูดูแล4จังหวัดนี้นะคะแล้วก็ได้รายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 80,000 บาท พวกเราคะแล้วทำไมหลายคนก็สงสัยนะคะงานก็ดีเงินก็ดีมันมีอะไรเกิดขึ้นพี่ก็นั่งคิดหลายๆอย่างนะว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเพราะว่าพี่ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดเยอะมากเราก็ไม่ได้เลี้ยงลูกสิ่งที่อยากได้คือเรื่องของเวลาที่ดูแลตัวเองเวลาที่ดูแลแม่เวลาที่ดูแลลูกสิ่งที่แม่พี่สอนก็คือรู้เท่ากันแต่ทำมากกว่ายังไงก็ชนะงั้นพี่แน่ใจค่ะว่าชีวิตการทำงานถ้าพี่ยังอยู่ในที่เดิมนะคะหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะพี่เติบโตแน่นอนแต่พี่ก็จะขาดด้านนี้ไปถูกไหมคะขาดด้านที่เป็นอิสระเป็นไลฟ์สไตล์นะคะมีความสุขต้องการอยากอยู่กับลูกนะคะพาแม่ไปเที่ยวไปทำบุญตามที่แม่ต้องการนะคะถ้าอย่างนี้ถ้าเราเลือกด้านนี้เราก็จะสูญเสียอีกด้านนะคะแสดงว่าเราไม่มีทางเลือกมันวันที่พี่เข้ามาที่ AIA พี่บอกเลยว่า พี่ใช้คำว่า My AIA ตอบโจทย์ได้เยอะมากพวกเราดูนะคะตอนนั้นพี่เข้ามาเป็นตัวแทนบางเวลาพวกเราดูพฤศจิกานะคะ 39,000 บาท ทำเดือนแรกอาจจะว่าฟลุกเดือนที่2ทำใหม่ค่ะเดือนธันวาคม2537รายได้ออกอีก 360,000 งั้นรายได้พี่ตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมายังไม่เคยต่ำกว่า6หลักจน26 ปีผ่านไปนะคะพี่ได้แล้วค่ะอิสระด้านการเงิน ได้ละอิสระด้านเวลาคำว่าเวลานั่นบอกว่าไม่ใช่ไม่ทำก็ได้นะคะแต่ทำในเวลาที่เราต้องการสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาอาชีพนี้อิสระเวลามีแน่นอนแต่ต้องมีระเบียบวินัยด้วยเพราะ คำว่าอิสระทำร้ายคนไม่มีระเบียบวินัย เวลาเราตัดสินใจเข้ามาสู่อาชีพนี้นะคะก็จะมี การฝึกอบรมมีเขาเรียกว่ามีคือรถต้องวิ่งถนนคนต้องมีกรอบเหมือนกันค่ะเขาจะมีกรอบให้เดินมีซ้ายขวาหน้าหลังหรืออย่างเดียวค่ะคือทำอย่างเต็มที่และสุดความสามารถนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์นะคะเวลาเรากิน คนกินเงินเดือนเราก็จะได้เงินเดือนถูกไหมคะแล้วก็ไปลุ้นโบนัสแต่ที่นี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ข้อในการทำงานครั้งเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือผลประโยชน์ได้มากกว่านะคะ ที่นี่เข้ามาใหม่ๆทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากไม่ทำไม่มีกิน แต่อยู่สักพักนะคะมันจะมีเรื่องผลประโยชน์จากอาชีพนะคะมีผลประโยชน์คอมมิชชั่นปีต่ออายุทำน้อยได้มากทำมากได้มากกว่าไม่ทำก็ยังมีกินจำสโลแกนพี่ไว้นะคะคุณจะได้ใช้แน่นอนนะคะพี่บอกเลยว่าขอบคุณที่พี่เปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามา ตอนที่พี่ลาออกมาทำงาน AIA แม่พี่พูดเยอะมากแต่วันที่พี่มีเงิน1 ล้านภายใน8 เดือนแรกของการเข้าสู่อาชีพนี้ได้1 ล้านแล้วนะคะแม่พี่พูดเบาๆว่าลูกนี้ให้ออกมาตั้งนานแล้ว พี่ได้อิสรภาพทางการเงินและเวลานะคะมรดกตกทอดงานที่ทั้งตำแหน่งและรายได้ส่งต่อให้กับลูกหรือหลานได้ตามต้องการถ้าทุกวันนี้พี่เงินเดือนเดือนละ1 ล้านนะคะพี่ก็ให้ลูกมารับเปลี่ยนชื่อเป็นเขาเลยและรายได้ตามนี้เลยความมั่งคั่งนะคะความอบอุ่นครอบครัวหยุดทำยังคงมีรายได้ชัดเจนมากค่ะตอนโควิดนี้หยุดทำงานนะคะรายได้ยังเข้า7 หลักต่อเดือนนะคะความฝันของพี่คือเรื่องครอบครัว ลูกพี่คนเดียวนะแต่ว่าปัจจุบันเขาเติบโตมาได้และได้ดีต้องบอกเลยค่ะว่าเงิน AIA แล้วก็การงานเป็นยังไงปัจจุบันที่บอกว่าเป็นเจ้าของสำนักงานต้องบอก AIA ให้ค่ะตึกนี้ทั้งตึกเนี่ยบอกเลย AIA ให้นะวันนี้มีทรัพย์สินมี asset มีคอนโดมีทุกอย่างนะอยู่ที่ AIA นะคะส่วนเรื่องการท่องเที่ยวนะคะพี่ เที่ยวแบบไม่ได้ไปทัวร์นะคะก็ไปเองเนี่ยค่ะขับรถเที่ยวกันนะคะอเมริกาญี่ปุ่น3คนพ่อแม่ลูกไลฟ์สไตล์วันนี้อยากเชิญชวนพวกเราค่ะนะคะเปิดโอกาสให้นะคะตัวเองตัดสินใจเข้ามานะคะให้โอกาสตัวเองนะคะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องว่างานนี้นะคะขอเวลาให้ตัวเองสัก1 ปีและตัดสินใจทำให้เต็มที่ถ้าวันนี้เราตัดสินใจทำงานหนักเราจะไม่รู้สึกหนักนะคะแล้วเราจะมามีความสุขในอาชีพนี้ด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับค่ะ